OHoKids.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินป่ากัน เดินป่า เอาชีวิตรอดในป่า ป่าแบบ ป่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ชื่อเกมใช่ไหมเนี่ย ชื่อแมป ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ก่อนอื่นเรามาต้องเอากระเป๋าเป้ที่แคมป์นี่ก่อนนะ แล้วก็มีน้ำให้เราไปดื่ม ไฟฉาย แล้วก็ป้ายอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ทำอะไร น้ำ อันนี้จุดเติมน้ำนะครับ ไปยืนเฉยๆ แล้วเราลองกินดูก่อน เราไปยืนเฉยๆไว้ในน้ำมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้ โอเค ครบ 100 ไปครับ เดินป่า เป็นเกมเดินป่า เดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง เจอบ้าน ไม่มีอะไร เดินอย่างเดียว <laughs> โอ้โห ทาง จะชันไปไหนเนี่ย อันนี้อยู่ในช่วงตอนกลางวันนะครับ มันจะมีกลางคืนนะ โอ้โห บันไดให้เราปีนนะครับ ระวังตก ตึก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  ชุบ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  โอ้โห นี่มันไม่ใช่เดินป่าอย่างเดียวละ นี่มัน adventure ละ มืดแล้ว เรามีไฟฉายครับ เราอย่าไปกลัว นี่ มีป้ายลูกศร โอ้โห มีนางรำ ไปดีกว่า น่ากลัว อะไรเนี่ย โอ้โหร้องเพลงให้ฟังด้วย ลงค่ำแล้วครับ เราต้องเลือกนะครับวงเร ไปทางไหนซ้ายแล้วกัน ขวาแล้ว โอ้ยมีหัวกะโหลกด้วย อ้าว ทางตัน มาผิดทางต้องเดินกลับนะครับ ชุบ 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 เจอบันไดแล้ว โอ้โหซาวอย่างน่ากลัว เฮ้ย <laughs> ตกใจ โอ้โห มีหลุมศพด้วยนะครับ หลุมศพ กินน้ำก่อน โอ้ อะไรเนี่ย เติมน้ำด้วยนะมีจุดเติมน้ำให้เรา โอ้โห ธูปเทียนพร้อม เฮ้ย นี่เลยนี่เลย โอ้โห เดินไปเดินมา ไปแล้วครับ ไปต่อไปต่อ นี่ไม่เดินป่าจริงไหมเนี่ย โอ้โห มีเสียงสะอื้นร้องไห้ด้วย โอ้ยกินกล้วยได้ไหมอ่ะ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ เปิดไฟก่อน เฮ้ย อะไร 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 ไฟจะหมด โอ้โห ทางนะครับ แล้วเราจะเดินยังไงครับเนี่ย โอ้โห ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เราต้องค่อยๆเดินไปนะครับ เดี๋ยวตก ข้างล่างมีอะไรให้ดูไหมเนี่ย มองไม่เห็นนะครับ อ้าว เพื่อนเราหาย โอ้โห นี่ปิดไฟนะครับ มืด เปิดไฟ โอ้ย จุดเติมน้ำ กินน้ำก่อน อันนี้คืออะไรครับ จุดเซฟเหรอ ใช่ไหม อ๋อ เพื่อนเรามาแล้ว ไปครับ โอ้ เมื่อกี้มีลมพายุนะครับ ไปครับ ไปกันต่อ ใช่ นี่ ไปกันต่อครับ โอ้ย ตกใจ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โห ไปครับ เดินตามป้ายไป โอ้โห อย่างลึกเลย อ่ะ เอ๊ะ ซ้ายขวา ตรงนั้นเป็นหัวกะโหลก เราต้องไปทางนี้แน่ๆเลย หัวกะโหลก หัวกะโหลกคือทางที่ผิด ใช่ไหม ใช่แหละ เจอทางขึ้นแล้ว ชึบ ว้าย ปีนไปไหนเนี่ย โอ้โห มาเต็มเลย โอ้โห โอ้ยเสียงนะ หัวเราะด้วย โอ้ย โอ้โห มาแกล้ง จัดการเลย โอ้ย เดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อน ให้มันได้มันนิ่งๆก่อน เอ้ย เอ้ย ขึ้นไงเนี่ย โอ้ย ไม่ขึ้นละ ขึ้นทางนี้ละ เออ โอเคครับโอ้ยตกใจ ให้เรากินน้ำก่อนครับ โอ้ยเติมน้ำเติมน้ำกินน้ำด้วย อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ไปแล้วครับถือไฟฉาย ไป เปิดไฟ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  ไปครับไป มีกิ่งไม้ด้วยมีคนร้องไห้ด้วย จะไปยังไงล่ะทีนี้ อ้าวเดินครับ ไปก่อนเลยไปแล้ว ชุบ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  อะไรเขียวๆ โอ้ยลงศพอุ้ย เฮ้ย ดีนะยังเป็นแค่เกม Roblox โอ้โหยืนทุกจุดจริงๆอันนี้จะไปทางไหนต่อเนี่ย นางรำนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนางรำนะเนี่ย โอ้โหผ่านไปผ่านมา โอ้ ค่อยๆเดิน ไต่ขอบไป ชุบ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  โอ้ย มีเสียงพระสวดด้วยนะโอ้โห โผล่ไปโผล่มาอะไรอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอ่านมองไม่เห็นเลย ไม่รู้ไม่รู้เดินลงมาข้างล่าง เดินลงมาข้างล่างเนี่ย อ้าววาร์ปมันมาวาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> เอาแล้วไปแล้วเจอกำแพงอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย กูจะไปทางไหนดีเนี่ย มาเต็มเลย โอ้แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันได้ไหมเนี่ย หิว ไปทางไหนอะ เอาตัดฉากนะครับ ไปไหนต่อ เอื้อ โอ้โห เอา ไปแล้วไปแล้วเดิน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  ชุบ เอาเอาอะไรกัน โอ้โห ลึกลับจริงๆยังไงทีนี้ ต้องลงไปข้างล่างอ่ะถึงแล้วเหรอ โอ้โห คน เจอคนแล้วครับ เพียบเลย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหเต้นด้วยได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ลอยได้ด้วย โอ้โห เต้นกันสนุกเลย ไปครับ กินน้ำก่อน หิวน้ำ โอ้โห อยากจะมายืนรออีกเนาะ เอ๊ะ คัตซีน เอาไม่ใช่ กินน้ำก่อนครับ เราถือไฟฉายต่อ อ้าว แล้วเพื่อนเราไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห คนเยอะ คนเยอะ นี่มันล่าท้าผีหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่เดินป่าแล้วเนี่ย ก็กระเป๋าเป้มาทำอะไรวะเนี่ย เอ้า กระโดดขึ้นไปเลยปะเนี่ย <laughs> โถ่เอ้ย <laughs> เกือบดีเลยเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ต้องไปทางโน้นนะครับ เราต้องค่อยๆไป ห้ามดันกัน หล่นครับ อะไรอ่ะ อ๋อ เอาแล้วทำไมเพื่อนไม่เดินกันนะ ไปครับ ไปครับ ต่อแถว ต่อแถว เอาสิ ไปสิ ไปสิ อ๋อ เอา ต่อแถวกัน เอา ไป ไป เดิน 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 ชึบ เอาติด โอ้ย ชึบ รอก่อนครับ รอก่อนครับ อย่าเพิ่งไปดันเพื่อนนะครับ เดี๋ยวตก ปึ๊บ โอ้โห เดินยาก เดินยากจริงๆ <laughs> เพื่อเราจะไปกระโดดข้างบนนะ ไปกระโดดข้างล่างเอาแล้วนะ ผมถึงแล้วครับ กระโดด ย่า ดีเลย ไปครับ ลุย เดินมาอีกแล้วหลบดีกว่า ชุบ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  ไปทางนี้ เฮ้ยอะไรแบบเมื่อกี้นี้ โอ้โหโอ้โห ไม่กลัวแล้วเห็นเยอะแล้วเนี่ย เดินตาม อะไรโอ้โห ลงลอยได้ด้วย จุดเติมน้ำอีกแล้ว กินน้ำก่อน กินกล้วย งำงำกินได้ไหมเนี่ยไม่ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ หรือเราต้องฉุบป้ายนี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไปกันต่อนะครับ ไม่รู้จะไปสิ้นสุด ตรงไหนนะเนี่ย โอ้ซาว โอ้โหสูงมากไปครับ ชุบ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  ชุบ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  เสียงพายุ โอ้โหหลุมลึกมาก ลึกมาก ไปครับ ซ้ายขวาแล้วทีนี้ เอาไงดี ซ้ายหรือขวาไปขวาแล้วกัน เรียบร้อยขวาตันครับ <laughs> ไปทางซ้าย โอ้ย เอา ไปครับ เดินในถ้ำ ชุบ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  เมื่อกี้เห็นคนเยอะแยะเลยตอนนี้คนไปเอ้า ทุกคนไปไหนโอ้โหไวมากไวมากอ่านไม่ทันเลย อุ้ยช่วยด้วยความตาย คืออะไรอ่ะ แล้วมาอยู่ในนี้ ยังไง อุ้ยโอ้โหอะ อะไรอ่ะแล้วยังไง โอ้ยมีเสียงเคาะด้วยโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย ปิดไฟดีกว่า เอ้า ไปไหนแล้ววะ มันเลยอยู่คนเดียวแล้ววะ เอ้า ว้ามานี่ โอ้โห ลงศพนะครับ โอ้ย โอ้ย ไปไหนอะ เอาหลุมศพตัวเราเองนะครับ อะไรเนี่ย เอาทะลุมาอีกแล้ว โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย ถูกใช่ไหมเนี่ย โอ้ติดติดติด ห้ามไปทางนี้ เอาไปทางไหน เอาทางนี้ ทางนี้ เมื่อกี้เราไปผิดทาง ไปครับ เดิน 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 โอ้ กินน้ำก่อน กินน้ำ อ้าย เปิดไฟฉายนะครับ ปิดปุ๊บมืดปั๊บเลย โอ้ย โผล่มาอีกแล้ว เฮ้ย ว่าจะไม่ตกใจแล้วนะเนี่ย ว่าแต่คนอื่นก็หายไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้โห เดินตามด้วยนะ เดินยาวครับ อ๋อ จุดเติมน้ำแล้ว กินน้ำก่อน เติมน้ำ หมุนรอบๆ เพื่อความปลอดภัย โอ้ย นี่ส่องไฟให้เพื่อนนะ เติมน้ำ โอเค ไปครับ เข้าถ้ำ มีป้ายไว้ทำอะไรนี่นะ ป้ายชื่อเนี่ย นี่ โชว์ โชว์ นะ จุดเติมน้ำอีกแล้ว เอ๊ะ นี่ทำไมมันกลับมาทางเดิมปะเนี่ย ไม่น่าใช่ ไปแล้ว โอ้ย มืดอีกแล้ว ทำไมมืด ต้องกระโดด อึ๊บ อึ๊บ อ๋อ ขอนไม้ ชึบ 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 โอ้ยมืดเลยข้างล่าง โอ้ท้องฟ้าทำไมมืดนานแท้ <laughs> ไม่สว่างเลย มืดแล้วมืดเลย เอ๊ะ มีสองทาง มีข้างล่างกับข้างบน โอ้ยติดติดติด ชึบ มีไปทางนี้ เลี้ยวซ้าย ส่องไฟนะครับ ชึบชึบ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ไฟไหม้ ป่าไฟไหม้ เราไปทางไหนอะ มองไม่เห็นแล้ว โห โหมีซากศพด้วยครับ โอ้โห นี่มันลาวาชัดๆใครมา นอนตุยแถวนี้ อ๋อ โอ้โห มีคนตุยนะครับ ใครตุย อ้าว เพื่อนเราหายไปไหนแล้ว อ้าว อ้าว เพื่อนเราตุยไปแล้วครับ อ๋อ มีตุยด้วยนะเนี่ย นึกว่า เดินชิวๆนะเนี่ย ไม่ชิวแล้วตอนนี้ โอ้ ไม่เจอใครเลยครับ เดินคนเดียวเลยตอนนี้ โอ้โห บรรยากาศมืดมาก โอ้โห นั่นทางข้างล่างที่เราผ่านมา ไปครับ ไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหน โอ้โห ทาง โอ้ชุบ โอ้โห หักขนาดนี้ ไปทางไหนครับ โอ้โห กินน้ำซะหน่อย โอ้ จะเช้าแล้วเหรอ ดูเหมือนจะสว่างขึ้นมาหน่อย หรือคิดไปเอง โอ้โห เราเดิน ไอ้หล่น ทำไงทีนี้ อ๋อ มีที่ขึ้น นึกว่าหล่นแล้วตาย ชุบ ห้ามลักไก่ เราต้องเดินตามไม้ไป โอ้โห ยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห โอ้โหโผล่มาอย่างนี้แล้ว เรามาถึงยอดเขาแล้วมั้งเนี่ย เลี้ยวขวานะครับเจอป้ายเลี้ยวขวา เฮ้ยเหมือนจะเช้าแล้วเช้าแล้ว โอ้โห ไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้ว เช้าแล้ว อุ้ยเราเจออะไรเจอเพื่อน กินน้ำครับเติมน้ำก่อน เราเจอคนแล้ว เราเจอคน เรามีเพื่อนแล้วครับ นี่ผู้ร่วมเดินทาง นักสำรวจ เย้ เรา ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วครับ นี่เราได้ ผ่านใบรับรองเรียบร้อยได้ใบรับรองเลย ไม่โชว์เลยโชว์ นี่ใบรับรองใบประกาศโอ้โหไม่ธรรมดา เป็นไง <laughs> โอ้โห นี่ไงครับดูวิวดูวิว โอ้โห เดินตั้งนานเพิ่งเช้า โอเคครับผม ใครชอบเกมเดินป่าผจญภัยก็ลองมาเล่นกันได้ครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม